สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ อุ้ยใครซูมเขาซูมเอง <laughs> เอาใหม่ทุกคน3 4สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebell boo ว่าแต่เราไปที่ไหนรู้ยัง
ยัง
<laughs> ดูเลย ดูในของพี่มินพี่มินเคยแชร์ไว้อยู่นะ
มิน
My God ทุกคนจัดที่เซ็นทรัลพระราม2ทุกคนเป็นไงเบลเก่งไหมคือเราสามารถตอบตกลงพี่มินได้ และกำลังจะออกเดินทางเรายังไม่รู้เลยว่าเราไปที่ไหน โอเคเซ็นทรัลพระราม2คือไกลพอสมควรเลยนะ แล้วตอนนี้คือแบบ พี่มินบอกว่าจะไปถึงตอน 11 โมงแล้วตอนนี้คือ 10:18 แล้วอะแล้วจะไปทันไหมเนี่ย โอ๊ตเซ็นทรัลพระราม2
โอเค
ไกลปะ
พอสมควร
ไป
ป่ะครับ
ไม่ใช่ซีคอนนั่นพระราม2จ้าทำงานทั้งวันนะคะ ช่วงนี้ฟิตๆนะคะ เพราะว่าเรากลับมาทำ Free Time Wow แล้วเนาะการทำ Free Time Wow นะคะ เป็นอะไรที่ต้องใช้พลังงานแล้วก็ต้องใช้สมองค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้ทำอะไรเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมืดจัง ไปข้างนอกน่าจะสว่าง
ย้อนแสงย้อนแสง
โอ๊ตแกขาวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะทุกคน ประมาณนี้ได้ โอเค ซื้อโจ๊กมากินนะคะ ส่วนของโอ๊ตเป็นขนมปังปูอัดกับ
หมูหมูหยองหมูหยอง
หมูหยองเอามาให้ของแกแบบจัมโบ้เลยนะ
เหรอ
ใช่
นี่จัมโบ้เหรอเนี่ย
โอ้ละโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ 11:30 แล้วนะคะ
เลทรถติดมาก
เราตั้งใจจะไปตอน 11 โมงแต่เราออกเกือบ 11 โมงแล้ว เราออกประมาณ 10:50 เพราะว่าเราลืมมือถือไว้ที่บ้านนะคะก็เลยต้องกลับไปเอา <laughs> ไปค่ะน่าจะอยู่ที่ชั้น 4 ฮ2ยังไม่ทันทำอะไรทุกคนก็ได้คอนแทคมาแล้วเป็นไม้อะน่ารักมากเลยเหรอให้ดู
หมูเบลครับอดใจไม่อยู่ครับ
งานมันใหญ่มากเลยอะดูดินกในฝันเบลคือตัวสีแดงอะทุกคน
คุณอัธนนท์ค่ะ คุณอัธนนท์
ทุกคนมีกระต่ายด้วยอะไปดูกันไหม
เออเฮ้ยมีกระต่ายหน้าตาประหลาดด้วย
ไหนหน้าตาประหลาด
โน่นเนี่ย
อันนั้น teddy bear
ตื่นเต้นอันนี้แกตบี้เหรอธรรมดา
ใช่เจอสมัยนี้เขาเรียกว่าเควี่อ่ะ
เควี่เหรอ
เนี่ยเขาชอบตัวสีขาวดำดูดิหูดำด้วยอ่ะ
โอ้เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
บ้านเรามันเป็นซอยใช่ไหมเราเป็น
ทำไมแกถึงชอบตัวแบบเนี้ย
ไม่รู้มันประหลาดดีอ่ะ
เขาแบบอยู่นิ่งๆให้กล้องด้วยนะประเด็นอ่ะ
เฮ้ยทุกตัวแบบเขาชอบกล้องนะ
เออเหมือนรู้งาน
ไม่อย่างตัวตะเกียแบบเขายืนเลยอะ
เขาทาตาด้วยอ่ะ
แก คือเขาน้องเขาเป็นกันอยู่แล้วปะ
ใช่หมายถึงว่ามันเป็น mark ของเขาไงเป็น mark แบบอายไลเนอร์เขาเรียกงี้
เป็นมากระจกตา
โหแสดงว่าที่อันเนี้ยคือเขาโชว์แบบว่าเกรดแบบประกวดใช่ป่ะหรือชนะแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออเมื่อกี้แมวก็เกตประกวดนะ
เนี่ยดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่า
ไวโอเลตบู
แบบสวยอ่ะเฮ้ยย้อนแสง
โห
แต่เขาน่าจะประกวดแล้วนะแกเคยดูเขาประกวดปะ
ประกวดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าเดินขึ้นบนเวทีเดินลงเวทีไม่รู้คือตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน
เฮ้ยมีสนามป่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อย
ไปดิ
โอ้ นี่ <laughs> รวมไปถึงท่านคณะกรรมการด้วยนะพักผ่อนก่อนนะฮะขอบคุณครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักเวทีสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมากับ
คุณพ่อเรียกได้นะคะ คุณพ่อเรียกได้นะคะ
ทุกคนเหมือนจะมีแบบเป็นแบบฟอร์พัดนะคะทุกคนแบบเหมือนสามารถสัมผัสได้เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าถ้าจับได้เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะคะตื่นเต้นไหม
เจอแต่แบบตัวน่าสนใจ
ชิชิล่า
ชินชิล่าคือแบบว่าถ้าเกิดได้สัมผัสอะคือแบบตายอะ
ใช่
อยากได้เลย
หลงรักมากเลยอ่ะ คือเขาอะเคยจับเว้ยแต่ยังไม่เคยอุ้มยังไม่เคยอะไรเลยเว้ยเพราะว่าแบบไม่กล้าด้วยมีคนเคยจะให้อุ้มนะแต่แบบไม่กล้าจับไม่กล้าอุ้มอ่ะกลัวแบบ เพราะว่าชินชิล่าเขาแบบเบลอะเป็นห่วงเรื่องของสภาพอากาศชินชิล่าไงตอนเด็กๆอะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชินชิล่าเลี้ยงยาก
กำลังพองขนแบบขนหยิกเหรอ อ๋อขนหยิกเหรอ แค่60,000เองนะ
คือชินชิล่าจะมี2เกรดถ้าแบบเกรดเลี้ยงเล่นบางทีหน้าเขาจะยาวๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าหน้ามูตู้เงี้ยอย่างตัวเนี้ยตัวที่ขนที่แกบอกขนฟูๆอ่ะ
อ่า
จะหน้าเรียบแต่ถ้าตัวข้างล่างจะหน้ายาวๆหน่อย เก็บไปเรื่อยๆน้องโอ๊ต
ครับ
เก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ได้ครับพี่
ก็ต้อง เก่ง เอาแต่พี่อดามพี่อดาม จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนั้นของเบลก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเบลอยากรู้ว่าวันนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอามาแชร์ให้เบลฟังได้นะข้างใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย